กระบี่มือหนึ่ง
ศิษย์น้องครับศิษย์น้องเคยตีขิมไหมฮะ
ครับ ตีขิมโอ้อยากให้คุยครับศิษย์พี่ของกลองยาวระนาดฉิ่งฉาบกลองชุดกีตาร์เปียโนนี่ผ่านมือศิษย์น้องมาหมดแล้วครับ
เฮ้ยที่พูดมาทั้งหมดนั้นศิษย์น้องเล่นได้เหรอครับ
เล่นได้แต่ฉิ่งครับ
ปัดโธ แต่ถ้าศิษย์พี่จะบอกว่าพี่คนนี้นะครับเล่นเครื่องดนตรีพร้อมๆกันทีหนึ่งได้8ชิ้นนี่แปลก
บ้าแล้วใครจะมาแยกประสาทสัมผัสเล่นเครื่องดนตรีได้ 7-8 ชิ้นพร้อมกันไม่มีทางครับ
ถ้าไม่เชื่อนะครับเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
Lady and Gentlemen ขอต้อนรับทุกท่านสู่การแสดงดนตรีผสมผสานไร้ขีดจำกัด มือหนึ่งบรรเลงขิมทั้ง6ตัว อีกมือสัมผัสเปียโน เท้าคุมจังหวะเบส โอ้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  Amazing นี่แหละครับโรงเรียนสอนดนตรีสากลจังหวัดพิษณุโลกในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ และเจ้าของโรงเรียนแห่งนี้ล่ะครับคือผู้ชายที่กล้าประกาศว่าสามารถแยกประสาทในการตีขิมและผสมผสานเครื่องดนตรีสากลได้พร้อมกัน เขามีนามว่าทัศนะกุลสุวรรณเจ้าของฉายา ยอดเซียนดนตรีจิตสัมผัส ครูชาท่านอายุ 45 ปีแล้วล่ะครับเริ่มเข้าสู่แวดวงดนตรีสากลมากว่า 30 ปีแล้วฝีไม้ลายมือในเรื่องดนตรีจัดอยู่ในระดับชั้นครูสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้แทบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเปียโน กลองชุด และเบส นั่นไงล่ะ <laughs> เล่นไปร้องไปก็สบายมาก <laughs> แค่นี้ยังธรรมดาครับเพราะจุดเด่นที่ถือเป็นทีเด็ดของครูชา อยู่ที่เครื่องดนตรีไทยๆอย่างขิมนี่ล่ะครับ ใครต่อใครเขาก็ตีขิมกันทีละตัวแล้วก็ต้องใช้สองมือสองไม้ตีแบบนี้กันทั้งนั้นล่ะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าครูชาเขาต้องตีแบบนี้ครับ วิทยายุทธนี้ครูชาแกคิดขึ้นมาเองครับเป็นการตีขิมด้วยมือเพียงข้างเดียวแต่ใช้ไม้สองอันมาประกบกัน และถ้าจะถามว่าทำไมต้องตีพร้อมกันถึงสองไม้ คุณผู้ชมก็ลองฟังกันชัดๆเลยดีกว่าครับ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหน นั่นล่ะครับต่างกันเห็นเห็น การตีขิมด้วยสองไม้จะให้เสียงที่กังวานมากกว่า ยังไม่พอครับยังไม่พอตีขิมแค่ตัวเดียวครูชาบอกว่าเด็กๆ <laughs> ขอจัดเพิ่มมาอีก3ตัว <laughs> ว้าย แต่ถึงจะเป็น3ตัวก็ยังใช้มือเดียวตีเหมือนเดิมจ้า และขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าคนปกติเขาตีขิมมือเดียวก็ยากพออยู่แล้วการตีด้วยสองไม้แบบนี้จึงยากคูณ10เทพเท่านั้นครับที่ทำได้ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะครับครูชาขอโชว์เทพอีกสักรอบ แค่3ยังไม่สะใจขอจัดให้อีก1เท่าตัวโอ้ย3คูณ2เป็น6ว้ายขอโชว์ตีทีเดียว6ตัวแบบนี้ เป็นยังไงล่ะครับ <laughs> นี่ครูชาเขาตีเป็นเพลงได้จริงๆนะครับไม่ได้มั่ว <laughs> โอ้ยเชื่อแล้วล่ะจ้าว่าเทพเทพจริงๆเมื่อความสามารถชั้นครูทางดนตรีสากล บวกกับความเป็นอัจฉริยะของการตีขิม ถ้าเอาทุกอย่างมาผสมผสานรวมกัน จะออกมาเป็นยังไงเราไปรับชมและรับฟังแบบเต็มๆกันเลยครับ
เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด
เริ่มด้วยบทเพลงอมตะของวงร็อกรุ่นใหญ่จังหวะไม่เร็วมาก ความยากจะอยู่ที่ท่อนกลางๆไปจนถึงท่อนฮุก ดังนั้นทักษะในการแยกประสาทในการเล่นเครื่องดนตรีแต่ละประเภทก็ต้องแม่นยำมากขึ้นตามไปด้วย โอ้โหแค่นี้ก็ไม่เรียกว่าธรรมดาแล้วล่ะครับ
วันนี้ฉันยังได้รักเธอ ฉันเคยเกือบ
มาต่อกันที่บทเพลงที่2ครับเพลงนี้จังหวะเร็วและรัวกว่าเพลงแรกดังนั้นการแยกประสาทสัมผัสก็ต้องเร็วขึ้นแม่นยำขึ้นไม่ว่าจะเป็นตาที่ต้องคอยอ่านโน้ต มือซ้ายก็ต้องพลิ้วไปบนเปียโนและคุมจังหวะกลองในเวลาเดียวกัน ส่วนมือขวาก็ต้องใช้โซโล่ขิมทั้ง6ตัว และเท้าก็ยังต้องคอยเหยียบเบสคุมจังหวะโอ้ยเครื่องดนตรีทั้งวงแต่เล่นเพียงคนเดียวอุ้ยไม่รู้จะบรรยายยังไงถูกแล้วล่ะครับเชื่อแล้วล่ะครับว่าเจ๋งสมกับเป็นมือหนึ่งของเราจริงๆ เรามาเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นด้วยเพลงที่3โอ้ยเพลงฮิตซะด้วย
อารมณ์ณบัดนี้
ไม่น่าเชื่อครับว่าเพลงเร็วๆแบบนี้ครูชาก็ยังทำได้ไม่มีพลาดบอกตรงๆครับว่าเกิดมาผมก็ยังไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้ได้ <laughs> นี่ทำไมทุ่มเทฝึกฝนและไม่มีระบบการแยกประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยมบอกตรงๆว่ายากครับ <laughs> ที่ใครจะทำได้เสมอเหมือน
นี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็น
สมมุติเราจะเล่น5อย่างใช่ไหมเราต้องศึกษาอย่างที่1ให้คล่องก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มมาเป็นอย่างที่2อย่างที่2คล่องมาก็3 4 5พอเราคล่องปุ๊บเราก็เอา ทุกอย่างมารวมกันมันก็จะง่าย ถ้าเราอยู่ดีมารวมกันนะครับเอาขิมเอาเปียโนอะไรมารวมกันเงี้ยมันทำยังไงก็ทำไม่ได้ครับรับรองเพราะว่าหนึ่ง ผมสอนดนตรีผมจะเห็นว่าเด็กถ้าเกิดว่าเอาของยากๆมารวมปุ๊บเขาจะไม่เล่นเลยแล้วก็เขาจะทำไม่ได้
และช่วงนี้ครูชาขอส่งท้ายแบบเทพๆด้วยการโชว์ตีกลองชุดพร้อมกับขิมอีก3ตัวในบทเพลงที่คุณคุ้นหูบทเพลงนี้ ป๊าด ไม่น่าเชื่อทำได้ยังไง เฮ้ยสุดยอดโอ้ยเก่งขนาดนี้มีโล่ก็ให้โล่มีถ้วยก็ต้องให้ถ้วยเลยล่ะครับ
ก็หนึ่งสิ่งสำคัญของดนตรีคือหนึ่งต้องใจรักนะครับใจรักดนตรีต้องทุ่มเทในการฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาการเล่นแล้วก็ความคิดอะครับ ต้องไม่ให้อยู่กับที่อย่างผมเห็นหลายคนคือเล่นอย่างนี้ก็เล่นอยู่อย่างนี้ตลอดอย่างนี้ตลอดไม่มีการพัฒนาในการเล่นอะไร ดนตรีให้มาแปลกใหม่หรือว่าศึกษา ดนตรีให้ลึกซึ้งเลยครับ
ความรักในเสียงดนตรีทำให้เขาทุ่มเทและก็ฝึกฝนจนเกิดเป็นความสามารถระดับอัจฉริยะที่ไม่ว่าใครลองได้มาสัมผัสก็ต้องปรบมือให้จากใจจริง คิดถึงการเล่นเครื่องดนตรีระดับเทพต้องคิดถึงเขาล่ะครับทัศนะกุลสุวรรณยอดเซียนดนตรีจิตสัมผัส
นี่เป็นไงเป็นไงไม่เชื่อศิษย์น้อง
เนอะ
บอกแล้วว่าครูท่านนี้เขาเก่งไงไหมครับแยกประสาทสัมผัสเล่นเครื่องดนตรีได้หลายอย่างพร้อมกันอย่างนี้เราศิษย์พี่ศิษย์น้องต้องขอ
โอ้ย คารวะ
คารวะ
กระบี่มือหนึ่ง